สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนป้าบัวไปตลาดมาค่ะก็ไปซื้อเนื้อหมูเป็นเนื้อไหล่ของเขาค่ะป้าจะมาทำหมูแดดเดียวไว้ให้หลานๆค่ะเนี่ยค่ะโลละ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทอันนี้เป็นเงินสองร้อยห้าสิบบาทค่ะเนี่ยค่ะ ป้าจะมา หั่นค่ะหั่นเป็นชิ้นค่ะ ทำเป็นหมูหลอดค่ะทุกคนหมูหลอดหมูแดดเดียว นี่ค่ะ วันนี้จะทันตากหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะนี่มันก็เที่ยงแล้วค่ะทุกคน นี่มันก็เที่ยงแล้วถ้าไม่ทันตากก็ไว้ตากพรุ่งนี้ค่ะไว้ตากพรุ่งนี้เราก็หมักแช่ตู้เย็นไว้ก่อน หมัก วิธีการทำมันก็ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ หั่นเสร็จแล้วทีนี้ก็ไปล้างค่ะล้างทำความสะอาด แล้วก็มาหมักค่ะหมักก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้ค่ะพรุ่งนี้ค่อยตากเนาะถ้าไม่ทันค่ะ กลัวว่าบ่ายๆฝนจะตกลงมาค่ะทุกคน ฝนจะตกลงมา นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ยาวๆเล็กๆนี่ค่ะ ป้าก็ทำเรียวๆไปเลยนะคะเพราะว่าป้า ตัดต่อไม่เป็นค่ะ ตัดต่อไม่เป็นป้าก็ถ่ายคลิปแบบเรียวๆแบบนี้แหละค่ะ เรียวๆเนี่ยค่ะ ทำแบบฉบับของใครของมันเนาะทำคลิปบางคนเขาก็ตัดต่อเป็นเขาก็ตัดต่อถ่ายคลิป เป็นเรื่องเป็นราวดีดี นะคะทุกคน แล้วก็ล้าง แล้วก็ผึ่งอ่าให้น้ำสะเด็ด ล้างแล้วก็ใส่ ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็มาหมัก วันนี้คงไม่ทันแดดค่ะ มันบ่าย มันจะบ่ายค่ะ กว่าจะเสร็จนี่ก็บ่ายโมง มันยาวก็ตัดครึ่งค่ะ มันยาวก็ตัดครึ่ง อันนี้มีมันปน มันปนก็มันจะหอมนะคะ เวลาเราไปทอดไปย่างนี่ก็จะอร่อย มีดก็ไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ค่ะ มีดก็ไม่ค่อยคม เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชม คลิปของป้า แล้วก็ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อป้าจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเนี่ยค่ะ ได้แล้วประมาณนี้นะคะ เป็นเนื้อเป็นเนื้อ เนื้อไหลค่ะ เนื้อไหล นี่ค่ะทุกคน แล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาด ล้างให้สะอาดค่ะ เพราะหมูมันไม่ใช่หมูสดค่ะ เป็นหมูใน ตู้เนาะ ปรุงหมูในตู้ค่ะทุกคน ไม่สะอาด เอ้ย ไม่ใช่ไม่สดค่ะ หมูเขาก็สะอาดนั่นแหละ แต่มันไม่สด ไม่เหมือนหมูตามรถที่เขามาขายทุกเช้านี่ก็คือหมูสดมากค่ะ หมูสดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเรามีที่ตากหรือเรามีเวลาเราก็ทำทานเองก็ได้นะคะ หมูแดดเดียวซื้อเขาก็แพงค่ะ ซื้อเขาก็แพง เขาก็ทำขายเหมือนกัน หมูแดดเดียวค่ะ ดนตรีป้าก็ไม่ใส่เพลงป้าก็ไม่ใส่ป้าก็เอาเรียวๆแบบธรรมชาติไปเลยค่ะทำคลิปแต่ละคลิป ป้าก็ทำแบบสไตล์ของป้า สไตล์ของป้าไปเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ป้าจะหมักตากแดดค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ย่างทำเป็นหมู น้ำตกอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ป้าก็จะล้างแล้วก็มาหมักค่ะ ป้าก็จะทำสองคลิปนะคะทุกคน